ระวัง มานะครับกองเชียร์เชียร์นะครับสีเขียวเชียร์เชียร์ตอนนี้เนี่ยเสียงเชียร์มาแบบนี้นะครับสีเขียวว่าไงกิ๊กเกิล กิ๊กเกิลสกายครับสีม่วงว่ายังไงครับโอ้โหว่ายังไงครับว่ายังไงสีเขียวกิ๊กเกิลว่ายังไงโอ้ ระวัง ออกสตาร์ทไปแล้วครับสำหรับผลัดที่หนึ่งครับ มาแล้วครับสีฟ้าสีม่วงส่งพร้อมกันนะครับลิลลี่อบอุ่นว่ายังไงครับโยเกะสีฟ้าส่งไปแล้วส่งไปแล้วพิต้าโอ้โหว่ายังไงกิกเกิลสีเขียวสกาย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 เข้าเส้นชัยนะครับตามด้วยมีรักแล้วก็ ยอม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 สีม่วงหรือไม่มาแล้วสีม่วงสีม่วงนำอยู่จินนี่ครับรัดไม้เขียวตัดลูกในได้เลยหอมน้ำตัดลูกในได้เลย มาเลยครับไอโอนตามด้วยใครครับมุกใช่ไหมมาเร็วๆสีเขียวนำอยู่ครับตอนนี้ สองสามสี่ตัดลูกหนึ่งได้เลยนะวิ่งลูกในได้เลย มาเลยครับแซงด้านขวานะครับแซงด้านขวาท่านจะแซง มาแล้วครับหอมน้ำส่งให้สกายสกายลูกในลูกในลูกในตามด้วยใครเอ่ยนีนนีนนีน สีม่วงใครครับสีม่วงใครครับ มาแล้วครับสกายโดนดีนแซงหรือเปล่ายอมไหมยอมไหมยอมไหมว่าไงถึงกิ๊กเกิลหรือเปล่าครับสีเขียวไปแล้วของขวัญตัดลูกในได้เลยไปแล้วครับสีฟ้าสีฟ้าสีเขียวสีเขียวว่าไงเจด้าสีม่วงสีม่วงสีม่วง เอาสีเขียวของขวัญของขวัญลุ้นสีเขียวกับสีฟ้าครับของขวัญไล่ทันไหมโอ้โหกิ๊กเกิลไม่ยอมเลยครับ จังหวะนี้นะฮะใครใครก็ไม่ยอมนะครับจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วว่าไงเจด้า ตบมือโอเค